สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง สาขางาว สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย บริหารงานโดย นางสุภกรทองประภัย เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง สาขางาว ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนงานตามภารกิจของกรมที่ดิน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ การบริการสู่ความเป็นเลิศ โดยมีพันธกิจดังนี้ 1. คุ้มครองสิทธิในที่ดินของรัฐและประชาชน 2. ให้บริการเกี่ยวกับที่ดินภายใต้ระเบียบและกฎหมาย มีประสิทธิภาพโปร่งใสยุติธรรม 3. บริหารจัดการข้อมูลที่ดินและแผนที่โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. เสริมสร้างทักษะและพัฒนาความรู้ของบุคลากรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง หน่วยงานมีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน การรังวัดที่ดิน มีเอกสารสิทธิที่ดินอยู่ในความรับผิดชอบ 34,308 แปลง สำนักงานตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภองาวหลังเก่า ตำบลหลวงเหนือ อำเภองาว จังหวัดลำปาง การเดินทางมีความสะดวก สามารถเดินทางได้ทั้งรถยนต์ส่วนตัว และรถตู้โดยสารประจำทาง มีป้ายบอกชัดเจน และสามารถค้นหาเส้นทางได้จาก Google Map เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการสำรวจความต้องการหรือปัญหาในการให้บริการ เพื่อให้ทราบถึงความคาดหวังของผู้รับบริการ เพื่อนำไปพัฒนางานบริการทุกๆด้าน มีแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยมีสถานที่บริการสำรองคือสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปาง และมีการฝึกซ้อมแผนเป็นประจำทุกปี มีการปรับปรุงอาคารสำนักงานเพื่อบริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย รองรับผู้พิการสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุ มีจุดพื้นที่พักผ่อน พื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบสำนักงาน ที่จอดรถสะดวก มีการใช้พลังงานทดแทน ด้วยการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์ และการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีการบูรณาการฐานข้อมูลกับหน่วยงานอื่น เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีระบบคิวอัตโนมัติให้บริการตามลำดับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสาร และให้บัตรคิวบริการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สามารถตรวจสอบคิวรับการบริการผ่านระบบ QR Code ทำการรังวัดด้วยระบบ RTK ที่ได้รูปแปลงที่ดินที่มีพิกัดภูมิศาสตร์ที่ถูกต้องแม่นยำ นอกจากนี้ยังได้ให้บริการด้วยระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน Smart Land แอปเดียวจบครบทุกเรื่อง ครอบคลุมกว่า 19 รายการ เพิ่มช่องทางการชำระค่าธรรมเนียม ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต และการสแกน QR Code ผ่านเครื่อง EDC รวมถึงการขอหนังสือรับรองราคาประเมินด้วยระบบ e-service มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วหรือชุดเฉพาะกิจสำหรับแก้ปัญหาความเดือดร้อนและความไม่เข้าใจของประชาชนให้เรื่องยุติได้โดยเร็ว มีบริการให้คำแนะนำปรึกษา ตอบคำถาม ติดตามงาน และรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตลอดเวลาด้วย Line แอดที่ดินงาวและ Facebook Fanpage นอกจากการบริการด้านที่ดินแล้ว ยังมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการบริหารจัดการในเชิงรุก โดยการแจกใบแทนแก่บุคคลพิเศษ โครงการขวดพลาสติกแลกผักสวนครัว กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ การมอบสิ่งของให้กับหน่วยงานราชการและผู้ด้อยโอกาสในสังคม จากการเป็นศูนย์ราชการสะดวกระดับพื้นฐานในปีพุทธศักราช 2565 เรามีความภาคภูมิใจในรางวัลอันทรงคุณค่า มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพบริการ และรักษามาตรฐานของการเป็นศูนย์ราชการสะดวกอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาการบริการ โดยการจัดทำโครงการต่างๆ เช่น โครงการปลดหนี้สบายใจ ไถ่ถอนฉับไวภายใน 15 นาที โครงการบริการติดตามสถานะงาน สะดวกทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้ครอบคลุมทุกงานบริการ ผลจากการพัฒนาคุณภาพงานบริการในด้านต่างๆ ทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม มีความพึงพอใจในการเข้ารับบริการอย่างสูงสุด เราจะมุ่งมั่นใส่ใจ พัฒนางานในทุกๆด้าน เพื่อยกระดับการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เป็นสำนักงานที่มีมาตรฐาน เป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center.